สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาทำปลาทูนึ่ง แต่วันนี้ไม่ได้มานึ่งให้ดูนะ จะเป็นการเอาขี้มันออก แล้วก็จะเป็นการหักคอมัน เรามาดูกันเลยว่าในตลาดนะเขาทำยังไง อันดับแรกก็เอาออกทางปากมันก็คือตามที่เห็นในคลิปเลย ผึ่งมันออก แล้วก็จกคอมัน แล้วก็ดึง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 ขี้ให้มันออกด้านปากมันนะ ตรงปากมันนะ คือวิธีนี้นะมันทำง่ายมากเลย ลองทำเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จมันทำได้นะ ลองดูอีกตัวนี้ แงะออก แงะออกทั้งสองข้างเลย แงะ แงะ แงะออก แล้วก็ดึง ดึง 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 ดึงตรงปากมัน แล้วขี้มันจะออกทางปากเลย จะได้เป็นปลาทูตามที่ในตลาดเลย ทำตามในคลิปได้เลยนะ จากนั้นก็ทำความสะอาดปลาทูให้เรียบร้อยนะคะ เปิดน้ำแล้วก็ล้างข้างในมันนะ อ้าปากมันออก แล้วก็เอาน้ำล้างข้างในให้เรียบร้อยจนกว่ามันสะอาด และหลังจากนั้นเราก็ทำการขี้มันออก มันจะมีเส้นตรงกลางตรงนั้นนะคะ แล้วก็ดึงออก ถ้าอยากให้มันสวยๆ ก็ใช้กรรไกรตัดคอมันเหมือนกัน ถ้าอยากสวยก็ใช้กรรไกรตัดตรงคอมัน อันนี้เราจะใช้วิธีการหักเอานะคะ หักแล้วก็งุ้มมันลงมาแบบนี้ มันก็ได้แล้วนี่ไง มันก็กลายเป็นปลาทูนึ่ง มันก็ได้ มันก็สวยแหละนะคะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน คลิปนี้มีประโยชน์มากเลย ปลาทูนึ่ง <laughs> แต่ยังไม่ได้นึ่ง ขั้นตอนมันเฉยๆ ไปแหละทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ